นี่นะคะ ตำหน่อไม้ฝรั่ง ไข่ต้ม ข้าวสวยร้อนๆ มาเด้อ ใครอยากกิน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเด้อ อืม กินข้าวรีบกิน จะได้ไปเข้าสวนต่อ ได้ชิมก่อนเด้อ ตำหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็อร่อยเด้อเพื่อนๆ อืม อร่อยอะ ไม่รู้อะ ยายชอบกว่า ชอบกว่าผัดเนาะ มันรสชาติจัดจ้าน อืม กินข้าวเสร็จแล้วจะไปทำสวนต่อ วันนี้เพื่อนคนไทยยายมาเก็บกระเทียมป่าเนาะ แต่ยายไปคนละทางกัน ว่าจะชวนข้างบ้าน วันนี้เขาพูดอยู่ว่าเขาไม่เอาแล้ว เขาเขา เก็บมา เขากินนิดเดียวเองนะเพื่อนๆ เขาเอาแค่มาโรยใส่เหมือนผักชีโรยหน้าน่ะ เออ แล้วเขาก็แช่แข็งไว้ วันนั้นที่เขาเก็บมาน่ะ ใครจะพายายไปเก็บล่ะ ยายอยากเอามาทำกุ้ยช่าย เล็มเอาแถวๆนี้แล้วกัน เล็มเอาแถวๆนี้ทำกุ้ยช่าย เดี๋ยวรอให้มันออกดอก และถ้าได้ไปข้างนอกเดี๋ยวพาพี่เมินไปถ่ายคลิปให้ดู อร่อยอะเพื่อนๆ บอกไม่ถูก บางทียายก็เอามายำ แค่ลวกเฉยๆมันก็อร่อยแล้วเมื่อกี้ มันหวาน มันสดๆเนาะ อืม <laughs> ร้อน เหงื่อแตกเลย ยี่สิบสี่องศา เดี๋ยว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จลงห้องใต้ดินก่อน ไปเอาผลไม้มาไว้กิน ไปเอาออกมาให้มันละลาย ไปกินพรุ่งนี้ อืม ส้มตำราดข้าว อืม ช้อนร่วง เริ่มเผ็ดแล้ว ข้าวร้อน อืม อร่อยอ่ะเพื่อนๆ อืม ได้ความหวานของหน่อไม้ฝรั่ง สีขาวยายไม่ค่อยชอบกิน ไม่รู้อ่ะ บอกไม่ถูก มันใหญ่เกิน แล้วมันไม่ค่อยเข้มข้นอ่ะ ถ้าเอามาต้ม ต้มซุปน่ะ อร่อยอยู่ ส่วนมากฝรั่งเขาไม่รู้จักผัดจากอะไรแบบเรา หน่อไม้ฝรั่งส่วนมากเขาเอาไป ต้มซุป เอาไปย่างอะไรแบบนั้น บ้านเราส่วนมากผัดเนาะ ผัดใส่กุ้ง อืม ในหมู่บ้านนี่มียายคนเดียวแหละที่ปลูก แต่ก่อนมีคนเขาปลูก ตอนนี้เขาไม่มีแล้ว ที่บ้านหลังเดียวที่ยายไปเก็บกระเทียมป่าน่ะ ไปเห็นของเขา ไปเห็นของเขาเลยถามเขาว่าซื้อต้นมาจากไหน เขาบอกไม่รู้ เขาบอก ตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วเขาว่าเงี้ย ทีนี้ข้างบ้านยายก็เลย ไปถาม ไปถามร้านที่เขาขายพวกต้นกล้าผัก เขาก็ไม่มีขาย แต่เขาสั่งให้ อืม อร่อยไม่อร่อย อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้นะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ ยายจะไป ทำสวนต่อ บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย